วันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กลับมาคอนเซ็ปต์
อ่า
Uniqlo เป็นยังไง
ค่ะก็วันนี้อยู่กับ
ไม่บอกไม่บอก
Uniqlo อีกแล้วค่ะ ก็ดีใจมากเลยที่ทาง Uniqlo ยังคิดถึงแล้วก็ชวนหนูมางานนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ Spring Summer ค่ะ ของปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ
ครับสำหรับไลฟ์สไตล์ของหนูเป็นแบบไหนบ้างครับสำหรับตัวไอเอง
โอ้ ถ้าไลฟ์สไตล์หนูอะหนูเป็นคนที่แต่งตัวง่ายๆ ชิลๆ มากๆ ค่ะ แล้วก็แบบเป็นคนที่มีอะไร item ไหนอยู่ในตู้หนูก็จะหยิบมา match match แบบ
เออ
มั่วๆเอา แต่ว่าก็ยังดูออกมาได้อยู่มั้งคะ
เออ
อย่างเช่นแบบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ใส่บ่อยแบบคาร์ดิแกนเป็น layer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วพวก
เป็นเป็นอ่าเป็นคอลเลคชันแบบแทนแบบเด็ก Gen Z อย่างนี้เลยได้ไหม
หนูว่าด้วยความที่ปีนี้อะค่ะหรือซีซั่นนี้ Uniqlo เขาอ่านำเทรนด์ต่างๆมาพัฒนารวมไปถึงเอาอ่าเขาเรียกว่าเสียงลูกค้าของลูกค้าเก่าที่แบบว่าเขาอยากให้พัฒนาหรือปรับใช้อะไรยังไงเขาก็เอามาแบบเป็น Lifewear มากขึ้นค่ะ
อืมแล้วแบบ item ที่หนูแบบหยิบมาใส่เป็นแบบ mix and match ประจำคืออะไรกางเกงยีนหรืออะไรยังไงสำหรับตัวไอที่หนูบอกว่าเอามาผสมกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆวันนี้ที่หนูใส่มาแบบมาตอนเช้าอะใส่มาเองก็จะเป็นคาร์ดิแกน Uniqlo แล้วก็เป็นกางเกง
เออ
Uniqlo จีนเนี่ยแหละค่ะ
อืมแล้ววงแว่นวงหมวกไอทง item อะไรเพิ่มเติมมีไหมลูก
มีค่ะ มีค่ะ มีเยอะมาก แล้วก็อ่าถ้าอย่างซีซั่นนี้มี accessory เพิ่มขึ้นเยอะเลย อย่างแว่นกันแดด หรือว่ามีกระเป๋าแล้วก็รองเท้าเพิ่มขึ้นค่ะซึ่งที่บ้านหนูมี
ครับ
Uniqlo หมดเลยค่ะ
เออถ้าเกิดหนูจะให้คำแนะนำสำหรับเทรนด์ของ Gen Z Spring Summer
ไอ้มองตรงลูกมองตรง
อ่าเทรนด์ Gen Z Spring Summer เหรอคะ
ที่หนูอยากจะแนะนำ
หนูขอแนะนำเป็นพวกแบบเป็นเทรนด์ข้างบนกระชับ clean clean แบบว่าพอดีตัวแต่ว่าข้างล่างเป็นทรงหลวมๆแล้วกันค่ะอืม
อืมอ่ะให้ฝากหนะครับสำหรับคอลเลคชันนี้ของ Uniqlo ครับ
ค่ะก็ฝาก Uniqlo C ด้วยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะเริ่มวางจำหน่ายวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็น่ารักสดใสตามสไตล์ Uniqlo ค่ะ แล้วก็คลาสสิกแต่ยังทันสมัยด้วย ฝากด้วยค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว อ๊ะอาย เองเห็นว่าช่วงนี้เนาะในปีนี้ไตรมาสสามมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วเห็นได้ร่วมงานทำซีรีส์กับพี่กัฟด้วย
ใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวปีนี้ค่ะ โฟร์อีฟ จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นครั้งที่ สาม นะคะ ทุกคนก็ฝากรอติดตามด้วย จะเป็นประมาณไตรมาสสาม เดือนเจ็ดเดือนแปด
ก็คือ
เดือนเก้าค่ะ
ก็
ประมาณนั้นค่ะ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเดือนไหน เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะได้ที่ไหน โอ้โห
เออล็อกสัก
นานไปแล้วค่ะพี่
เดือนละครั้งไปเลยอย่างนี้ได้ไหม
เดือนละครั้งเลย โอ้โห งานหนักแล้วอื้อหือ
แล้วแล้วได้สัก
เราเริ่มเราเริ่มเตรียมตัวหรือยังกับการคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้ ช่วงนี้ช่วงนี้กำลังอยู่ในเรื่องของการอ่าหาสถานที่ค่ะใช่ยังหาสถานที่กัน
โฟกัสรายการปะ
นี่นี่ยังหาสถานที่กันไม่ได้อีกเหรอ
อยู่
มันปลายปีพี่หนุ่มจ๋า
แน่นอนค่ะใช่แล้วเราก็ต้องแบบพูดคุยกันเรื่องแบบเรื่องโชว์อะไรอย่างงี้ด้วยเพื่อให้มันแบบดูแตกต่างจากรอบสองรอบที่แล้ว
ปลายปี
เราอยากได้ indoor หรือ outdoor
จอยอยู่แล้วสาว
อยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนไหม
เออ
จริงๆอ่ะ ถ้าลอง outdoor ก็น่าจะแปลกใหม่
อ่า
ของภาพวง แต่ว่าถ้า outdoor หนูอยากขอพี่กรณ์
<laughs>
ซื้อพัดลมตัวใหญ่ๆเบ้อเริ่มหนูจะเป็น
เออ
feel บิยอนเซ่
อ่า
เออเออ คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้จะได้เห็นสาวๆเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง
Oh my god เออคิดว่าเปลี่ยนละค่ะ เพราะว่าพวกหนูคุยกับทาง choreograph ตลอดว่าแบบเออโชว์นี้แบบน่าทำอย่างนี้นะน่าแบบน่าจะมีลูกเล่นอะไรใดๆ
ครับ
แต่ว่าก็แอบกระซิบกันไว้กันเองก่อนแบบว่ายังไม่ทำในโชว์อื่นๆ แบบเก็บเอาไว้ในคอนเสิร์ตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่สิ่งที่ไม่ต้องรอคือ Asia Tour
ใช่ค่ะ
สรุปเขาประเทศหรือยังครับที่เหลือหนึ่งประเทศ
เคาะแล้วค่ะเคาะเรียบร้อยแล้วค่ะที่
เป็นประเทศอะไรครับ
สิงคโปร์ค่ะใช่เพิ่งประกาศเลยวันนี้หนูแอบเห็นว่างานรอบที่แล้วพี่จูประกาศไปโดยที่เขายังไม่ได้ประกาศใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ใช่ เออ
ประกาศแล้วนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะชาวสิงคโปร์ทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับพอสิงคโปร์เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งประเทศที่เราต้องเก็บเนาะ
ค่ะ อืม
ใช่
ก็จริงๆ Asia tour ครั้งนี้ก็ไปมาประมาณสองประเทศได้แล้วค่ะก็อีก อีกที่หนึ่งเป็นที่สิงคโปร์ก็ตื่นเต้นค่ะ เหมือนจะเคยไปอยู่รอบหนึ่งเองมั้งคะใช่ครั้งนี้ก็ท้าทายอีกแล้วปกติโฟร์อีฟแบบจะไปเล่นในที่ที่มีคนรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าใน
อืม เออ
Asia tour เนี่ยมีแต่ไปประเทศที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็ท้าทายระบบดีค่ะ
ถ้าระบบดีแล้วก็มันถือว่าเป็นการเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์แฟนๆที่นู่นบ้างครับ
จะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์ก็คงเป็นเพลงท้องถิ่นของเขาแหละค่ะเพราะว่าทุกที่เวียดนามอินโดเราก็เอาเพลงของเขาไป
เออ เป็น
แต่ละประเทศก็จะมีเพลงของเขาไปไปเหรอโอ้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะในทุกประเทศก็จะเอาเพลงของเขามาร้อง
อืม
ซึ่งแฟนๆทุกคนก็ดูตื่นเต้นแล้วก็ตกใจดูจะเป็นโชว์ที่แบบทุกคนรอคอยค่ะก็
เออ
รออยู่เหมือนกันว่าสิงคโปร์จะทำอะไร
เออ
งั้นแสดงว่าแต่ละโชว์แต่ละประเทศการบ้านก็จะไม่เหมือนกัน
แน่นอนค่ะใช่แล้วก็ยังมีโชว์แบบที่ collab กับพี่ ATLAS ด้วย
อืม
ก็จะแบบสิบสี่คนอึ้งอยู่บนเวที
อย่างอย่างไปต่างประเทศแบบนี้จะมีแฟนแฟนแฟนคลับคนไทยบินตามไปดูไหม
โอ้คนไทยก็มีนะคะมีเยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะก็ไม่รู้ว่ารวยมาจากไหนกันนะคะตามไปได้ยังไงกัน
แต่เขาบินตามเขาบินตามไปให้กำลังใจเราแต่ละประเทศเลย
ใช่ค่ะ
เออเราเราความรู้สึกเราเป็นไงในในฐานะที่เราเออเราเป็นศิลปินไทยแต่มีแฟนคลับชาวไทยบินตามไปให้กำลังใจ
ค่ะโอ๊ยดีใจค่ะขอบคุณทุกคนมากคือแบบด้วยความที่มันเป็นต่างประเทศเนาะก็ดีใจที่แฟนคลับชาวไทยยังคงแบบให้กำลังใจบินตามไปดูดูอย่างเช่นแบบคอนเสิร์ตพี่ๆคนอื่นๆศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะเห็นแบบแฟนคลับไทยเอ้ยทำไมเขาถึงไม่รอดูมาคอนไทยทำไมถึงไปดูคอนที่แบบต่างประเทศอื่นๆอะไรเงี้ยก็แบบอ๋อ get feel แล้วแบบมันก็ได้อีก mood หนึ่งค่ะ
เขา reference ความเป็นคนไทยให้เรารู้เลยว่าเนี่ยมาเป็นคนไทยนะบินตามมานะอะไร
มันจะเป็นช่วง benefit มากกว่าแบบว่าก็จะมีแบบทั้ง
เปิดเปิด
speak English ด้วยแล้วก็พูดไทยด้วยก็จะแบบเห็นแฟนคลับหน้าที่แบบว่า hello อะไรเงี้ยสวัสดีคนไทยนะ
เออ ครับ
ปีนี้โฟร์อีฟจะมีกี่ซิงเกิลคะ
ปีนี้เหรอคะ เฮ้ยพูดไม่ได้หรอกเดี๋ยวหนูโดนว่า
แต่จะปล่อยล่าสุดแล้ววันที่สี่
อ้าวแต่เราต้องรู้นี่ว่าจะมีซิงเกิล
ใช่ค่ะเอ้ยวันที่วันที่วันที่เท่าไหร่นะแม่
ใช่ปะ เดือนกุมภา
หก
เออหกก็
เจ็ดหกหรือเดือนนะ
เอาวันไหนกันนะ
สี่ไม่ใช่เหรอ
บอกมาเถอะลูก
วันที่อะไร
เออเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภา
เดือนกุมภา
ต้นเดือนกุมภาบอกต้นเดือน
เออหรือเจ็ดนะเอ๊ะหนูจำไม่ได้แต่ว่าต้นเดือนกุมภาค่ะจะมีซิงเกิลใหม่เป็นซิงเกิลแรกของปีของ โฟร์อีฟ จะปล่อยแล้วค่ะ
ช่วงปล่อยช่วงกุมภาต้องเรื่องเกี่ยวกับความรักแน่เลยเพราะมันวาเลนไทน์ ท้ายให้พี่เดา
อ
หรือให้พี่ทาย
ื ม มันก็ความรักไหมมันก็รักแต่ก็ต้องมาดูว่ารักแนวไหน
เห็นว่าได้ร่วมงานกับต่างชาติด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอีกครั้งที่ร่วมงานกับทางต่างชาติแต่ว่า represent ความเป็นไทยอ่างงค่ะงง
อ่า
งงเหมือนกัน
เหมือนกัน
ไม่เก็ตแบบ
<laughs> งงเหมือนกัน
อืมแล้วงานเดี่ยวของหนูที่เล่นคู่กับพี่กราฟซีรีส์เป็นยังไงบ้างครับบ้างไง
อ๋อใช่ค่ะก็เพิ่งจะเปิดตัวซีรีส์ไปเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทำร่วมกับพี่กลัฟเลยพี่กลัฟคณาวุฒิก็
พี่กราฟใช่ อืม
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง read through แล้วก็ fitting ค่ะ ก็ รอลุ้นกันต่อไปค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยแบบเขาเรียกว่าแวะเวียนหรือเคยเจอกันไหมเคยร่วมงานแบบอีวงอีเวนต์ด้วยกันเลยไหมเคยไหมกับตัวพี่กราฟเอง
ไม่เคยเลยนะคะทั้งแบบว่างานแบบร่วมงานเดียวกันหรือว่าได้เจอกันตามงานแบบผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนจะไม่เคยเลยค่ะ
อืม ตื่นเต้นขนาดไหนครับเพราะว่าตัวพี่กราฟเองเขาก็
ใช่
เน้นเป็นเรื่องการแสดงแล้วเราก็
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะคือด้วยความที่ พี่เขาเป็นรุ่นพี่ด้วยแล้วก็แบบอยู่ในวงการเราก็เห็นผลงานของพี่เขามาตลอดเนาะหนูก็แอบเกรงกิเดสนิดนึงไม่รู้ว่าตอนร่วมงานจริงๆจะเป็นยังไงก็ฝากตัวด้วยนะคะพี่
อันอันนี้เกรงเกรงในฐานะรุ่นพี่หรือเกรงความหล่อเขา
เพลงกีเดสนี่คือ
เอ้ยก็ทั้งคู่ค่ะ <laughs> ใช่ด้วยความที่แบบพี่เขาก็เฮ้ยดูมีมาดดูแบบดูเป็นรุ่นพี่ที่ทุกคนจะต้องแบบนับถืออะค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็เก่งเป็นพิเศษไม่รู้ว่าจะยังไง
เกงซีเดนนี่คือศัพท์ของ Gen Z เหรอ
ใช่ค่ะเกรงกิเดส
เออเก่งสิกำลังจะถามเลยเก่งสิได้คือ
เกรงกิเดส
เออเราแต่เรา fitting คู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอ้ยยังไม่ได้ fitting ค่ะเป็นเป็นช่วงแบบกำลังพูดคุยเรื่องคิวแต่ว่าใกล้แล้วค่ะ
อ้าวไม่อ๋อ อ๋อ อืมคือตื่นเต้นคือความตื่นเต้นในความสามารถเขาด้วยอะไรอย่างงี้แต่เราก็ ประสบการณ์มาตั้งแต่แบบการแสดงมาตั้งแต่เท่ากันกับเขาอยู่ด้วยซ้ำนะใช่ถ้าเอาจริง
หรอคะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้พี่กัฟรู้จักหนูหรือเปล่าหนูยังไม่รู้เลยค่ะ
แล้วหนูเจอตัวจริงเขายังลูก
<laughs> ยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
ยังไม่เจอเลยเหรอ
ๆเคยเจอแต่ผ่านๆใช่ไหมแต่ยังไม่ได้พูดคุยกันอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ถือก็เป็นการท้าทายหนึ่งตัวละตัวบทบาทของหนูไหมสำหรับตัวหนูเองอะ ในบทที่ต้องเล่นคู่กับเขา
ท้าทายค่ะเพราะว่าอ่าเท่าที่แบบว่าไปแอบส่องนิยายมาค่ะก็จะมี
อ๋อคิดว่าไปแอบส่องของไปดูประวัติของพี่กลับมา
อ๋อไม่ใช่ไปส่องไปส่องนิยายมาก็
อ่าส่องนิยายมา ศึกษาข้อมูล
ใช่มันมีความแบบเล่นกับอาหารด้วยหนูก็โอ้ my god ทำอาหารไม่เป็นตายแล้ว
แต่เราเป็นคนชอบกินไง
อ่ะหนูอืมก็ใช่เอ๊ยยังไงดี
แต่มันไอ้นี่ต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมตัว
ค่ะ อืมเท่าที่ดูจากบทค่ะก็น่าจะโอเคอยู่หมายถึงว่าไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นตอนนี้ภาพที่คิดไว้ในหัวแต่ถ้า
เออ
สมมุติว่าถ่ายเสร็จแล้วมาสัมภาษณ์อีกทีนึงหนูอาจจะแบบว่ายากมากค่ะทุกคนอย่างนี้ก็เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นฝากให้แฟนๆได้ติดตามหน่อยครับอาย
ค่ะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะในซีรีส์อ่าน้องเอ๋ยพี่เอ๋ยขอข้าวขอแกงค่ะก็น่าตื่นเต้นค่ะเป็นนางเอกซีรีส์เรื่องแรกค่ะฝากด้วยค่ะ
จริงเหรอเต็มตัวเรื่องแรกเออ
ใช่เป็นตัวเรื่องแรก
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ